สวัสดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถนะครับ พามาชมรถโดยสารครับ รถรถโดยสารคันงาม นี่มีออดถอยพร้อม ผู้ใดสนใจนะครับกิ่งกลางมาได้เด้อครับ โอ้แน่นอนฝีมือ ผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาได้เด้อครับรถคันนี้ สวยงาม ตามท้องเรื่องเลยครับ งามอีหลีครับคันนี้ ของแท้ พาชมข้างใน รถห่างเดิม เดิมแค่ห่างนะครับ เฟอร์นิเจอร์ยังครบ นี่ครับสภาพเบาะเดิมๆเลยนะครับผู้ใดหารถไว้สนสนใจหารถไว้ใส่งานไปแล่นรับนักเรียนแล่นส่งพนักงานด้วยครับ รถแค่ห่าง เบิ้งคัสซี่ คัสซี่สวยมากเลยครับ บอกเลยว่าคัสซี่นี่สวยมากๆรถเดิมบาง ห้างแท้ เบิ้งสติกเกอร์แล้วครับ คัสซี่นี่งามแห้งไม่สดๆเลยนี่ ไม่ยังยังบ่ทันนี่เลยครับเป็นรถ แค่ห่างยางดีหกเส้นเลยครับ ผู้ใดสนใจไว้ใส่งานนะครับ บอกเลยว่าบ่ผิดหวังเลยรถคันนี้ นี่เบิ่ง ใครสนใจไปไอ้ แล่นรับนักเรียนแล่นส่งพนักงานนะครับผม อยากขายด่วนๆครับรถคันนี้ครับ ตั้งแต่หลังคานี่ก็ ตั้งแต่หลังคานี่ก็เป็นแสนแล้วเด้ครับนี่ ผู้ใดสนใจ เปิดดูข้างในได้เนาะ นี่เลยครับ สวยงาม มีลูกกลอนมีประตูพร้อม นี่มีบานพับ ผู้ใดสนใจครับนี่เหล้าสแตนเลสหลังคาสแตนเลสพัดลมใส่ได้ทุกอันเด้อครับ นี่พัดลมใส่ได้ทุกตัว กระจกเหล้ารอบข้างครบผู้ใดหาไปรับส่งนักเรียนครับ บ่ผิดหวังเลย ผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาได้เลยครับ เดี๋ยวราคาแจ้งใต้คลิปเด้อ เบิ่งครับเหล้าสแตนเลส ถือว่างามเลยเด้ครับรถถือว่างามเลย ถ้าผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาได้เบาะยาว เบาะแถวกลางก็มี เบาะขอบก็มี พื้นไม้ยังดีๆครับนี่รถ รถบ่ได้ใส่งานหนักครับ เลยสนใจกิ่งกลางมาได้เด้อครับ เอ บี สี่ เจ ครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้า เบิ่งครับคุณ หลังคายังสวยงามเลยรถเครื่องดีมากๆเลยเด้อครับ เครื่องดีมาก เครื่องดีแอร์ แอร์นี่ต้องไปเติมน้ำยาด้วยครับโอ้ยเสียงลมตัด นี่เบิ้งคัสซี่ครับ คัสซี่ถือว่าสวยมากๆเลย ยางอะไรอยู่ยังครบ ยางดีหกเซนเผาเดิมกับหกน็อต เผาแท้ รถแท้ห่างเผาเดิมเผาแท้แท้ห้าง นี่เบิ้งสติ๊กเกอร์ติดอยู่ข้างคัสซี่นี่ยังครบเลยเด้อครับนี่เด้อ เบรกทิฟฟี่ครับนี่ ตัวนี้เป็นเบรกทิฟฟี่นะครับนี่เบิ้งทอยเสียครับนี่ ทอยเสียยังฮีโน่อยู่คือเก่าเลยครับนี่ นี่ ของแท้ดังเดิมรถห่างแท้เป็นแบบนี้ครับนี่ เดิมแท้ แท้ห่างอีกตั้งหาก ยางดีหกเส้นเลยครับ เครื่องดีมาก นี่เบิ้งสวิตช์พัดลมสวิตช์ไฟครับ สวิตช์พัดลมข้างหลังมี เอขึ้นทุกอย่าง เสียงดังดีครับ นี่คือเบาะเดิมๆมาจากโรงงานเลยครับ เบิ่งเฟอร์นิเจอร์ยังครบ ตั้งแต่ชุดหลังคานี่เด้อครับพี่น้อง เบิ่งกระจก ใช้ได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ชุดหลังคานี่เบิ่งครับนี่ แต่ชุดหลังคานี่เป็นแสนเลยครับนี่ แสนกว่าเลยครับ ผู้ใดสนใจครับกิ่งกลางมาได้เลย ซื้อรถซื้อแบบนี้ครับก็ต้องไปซ่อมเติมน้ำมันใส่งานได้เลยครับผม ทะเบียนเต็มเล่มพร้อมโอน เอกสารครบครับ ภาษีบ่ขาด ทะเบียนเต็มเล่มพร้อมโอน เอกสารชุดโอนครบ เอาไปเติมน้ำมันใส่งานได้เลยครับผม บ่ต้องว่า เอาไปซ่อมเด้อครับ บ่ต้องว่าเอาไปซ่อม ผู้ใดสนใจกิ่งกลางหลังคาเปิดได้ นี่ เดี๋ยวยกยกหัวเบิ้งเนี่ยเนาะ เออเยอะยกยกหัวดูเครื่องเครื่องหน่อย เดี๋ยวสิว่า นี่เครื่องแดงใจวายเลยครับ เค โอ ห้า ซี ครับนี่เด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางนี้เบิ่งหัวบาง หัวบางปองๆเลยหัวบางอย่างดี ภาษีเต็มเหล่มพร้อมโอน โอ้คัสซีงามแห้งครับเครื่องแดงองตรงเลย เบิ่งนี่บ่มีไอ โอ้ยเครื่องยางงามเลยครับ เค โอ ห้า ซี ครับตามนี้เครื่องเดิม บางแห้งครับรถนี่บ่มี นี่ครับเครื่องดี บ่มีไอ บ่มีไอครับ ผู้ใดสนใจกับกิ่งกลางมาเนี่ย บอกเลยว่าบ่ผิดหวังครับรถคันนี้ เบื้องเกียร์เดิมเบื้องเครื่องนี่ครับบ่มีซึมบ่มีเยิ้มครับ ปั๊มแห้งๆเลยครับ คัสซี่นี่งามแห้งคัสซี่ เดี๋ยวเบิ่งรหัสคัสซี่ครับ เอ ฟ บี สี่ เจ นี่ ของแท้ครับของแท้ ทุกอย่างเดิมบางแม้แต่แม้แต่สติกเกอร์ขาค้ำเด้อครับนี่ยังครบหมดเลย คัสซี่งามแห้งพูดได้ว่า คัสซี่น้องๆป้ายแดงครับน้องป้ายแดงถ้าว่าเดี๋ยวจะว่าหาว่า อ่าอันนี้ครับคุณเบื้องหัว ยังอยู่ครบครับผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาได้เด้อครับรถโดยสาร อ่าไปหารับส่งนักเรียน หุ่นหลังคาพับได้ครับ เวลายกหัว หลังคาพับได้เลยครับ สนใจกิ่งกลางมาได้เด้อครับ สนใจกิ่งกลางมาได้ ผู้ใดสนใจครับ บอกเลยว่าได้ไปบ่ผิดหวัง ใครได้ไปบ่ผิดหวังครับรถโดยสารคันนี้ สี่เมตรสามสิบนะครับ สี่เมตรสามสิบ นี่ มีประตูปิดเปิดพร้อมเรียบร้อยครับ ยังสวยเลยบอกเลยว่า เก่าเก็บครับคันนี้ เก่าครับบ่ค่อยได้ใส่งานปานใด รถเดิมบางได้เดิมบางคัสซี่ งามแฮงครับผม คัสซี่สวยมาก เพลาเดิมครับหกน็อต เพลาเดิมจากโรงงาน นี่เบิ่ง พื้นปูเหล็กเด้อครับพื้นปูปูเหล็กแล้ว สภาพ คัสซี่สวยมากครับ สวยเดิมท่อเดิม ถังน้ำมันยังเดิมเลย สติกเกอร์ นี่สติกเกอร์ยังเดิมๆครับผม ตัวนี้เป็นรถห้างแท้นะครับ ห้างแท้แท้ห้างเบิ่งสภาพโอ้ย ใครชอบเดิมๆครับไม่ควรพลาดด้วยครับนี่ เกียร์สั้นโดยกำเนิด นี่ครับ เกียร์สั้นโดยกำเนิดด้วยครับตัวนี้ ปีไหนปีสามหกใช่ไหม
มันมันจด ไข่ๆหลากไปจดปีสามเจ็ดหลก
อ๋อปีสามเจ็ด ครับผมเดี๋ยวคอยเอามาชม ผู้ใดสนใจกับกิ่งกลางมาไหนเด้อ ร้อยสิบห้ารถห้างแท้ตัวแรงในตำนาน บอกเลยว่ารถคันนี้กิ๊บกิ๊บเลย สวยกิ๊บ นี่ สตาร์ทเทือเดียวชึ่งเลย เครื่องดีเกียร์ดี ตัวนี้ทะเบียนน่าจะเป็นมเจ็ดเก้าครับมเจ็ดเก้า เครื่องดีแห้ง เครื่องนี่ เทพๆเลยครับเทพๆเลย ผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาไหนเด้อครับ โอ้ยเสียงเครื่องนี่นิ่มแห้งครับ คัดซีงามอีหลีเด้ครับนี่ เพิ่งเพิ่งคัดซีงามแห้ง บักยางงาม รถจอดไว้โดนครับ เดิมๆบางๆ ร้อยสิบห้าตัวแรงในตำนาน เบื้องข้างล่างเด้อครับหมอน้ำเด้อ เดิมบางปะ หมอน้ำยังกิ๊กๆอยู่เลยครับปานรถบ่ได้แล่น โอ้ยเนาะ ผู้ใดหาร้อยสิบห้าตัวแรงในตำนานเด้อครับนี่สติกเกอร์ สามจุดเก้า ดีเซล เดิมๆยังคือเก่า เบิ่งสภาพประตูข้างครับ เดิมบ่เดิมเบิ่ง สีขาว สติกเกอร์ นี่ นำไทยขอนแก่น สติกเกอร์ยังยังเบาะมีขาดตรงนี้ด้วยครับ เบรกมือใส่ได้ครับเบรกมือใส่ได้เด้อ เบาะขาดตาม อายุ เฟอร์นิเจอร์ข้างในครบ รถเดิมดีมากๆเลยครับ ยางดี คัสซีงามแฮง งามมากๆเลยครับ เบิ้งนี่ ถังเก็บเครื่องมือก็ยังเดิม หูแหนบนี่เดิมๆเลยครับนี่ เบิ้งเกียร์ด้วยครับ เกียร์ก็เดิมเพลาเดิม รถยังคักวะ รถ จอดซะส่วนหลายด้วยครับนี่ จอดซะส่วนมาก เดี๋ยวพาเบิ้ง มุมกว้างครับ ร้อยสิบห้าห้างแท้ครับ เอกสารมเจ็ดเก้าด้วยครับตัวนี้ เอกสารมเจ็ดเก้าบอกขายครับเดี๋ยวราคาแจ้งใต้คลิปนะครับ ผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาได้ครับออกขายด่วนๆครับขายด่วนๆมาเบิ่งมาแย่งมาทดลองครับ ต่อรองราคากันได้เบิ่งสวยบ่สวย สุดยอด เบาะเดิมๆ มาเบิ่งมุมกว้างครับ ผู้ใดอยากได้ร้อยสิบห้าเดิมๆไว้ใส่งานครับ ราคาเบาๆสนใจกิ่งกลางได้ เสียยกหัวหน่อยครับ เดี๋ยวเสียเบิ้งเครื่อง เครื่องเดิมๆมันเป็นยังไง นี่ โอ้ ของแท้นี่เบิ้ง แม่งหยอด เฮ็ดห้างใส่แหละครับนี่รถบ่ค่อยได้ใส่งาน ปั๊มแห้งๆเลยครับนี่ปั๊มแห้งๆ ปั๊มแห้งๆเลย ควนใสๆ เบิ้งนี่มึงเบิ้งไอ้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 ตัวคันเร่งสายสายดึงดับนี่ อ่าตัวนี้ยังๆเลยครับนี่ ปกตินี่มันหายมันหมดแล้ว นี่เบิ้งรหัสคัสซี่ว่า ของแท้บ่ เอ็น ที อาร์ ห้าสิบเก้า แอล ยู หก นี่เด้อครับรหัสคัสซี่ รถแท้ห้างคัสซี่สวยมากๆ ตัวนี้เป็นเดิมโรงงานนะครับ เกียร์สั้นโดยกำเนิด งามเฮง เดี๋ยวผมจะเปิดเบิ่งให้เบิ่งข้างนี้ เดี๋ยวราคาแจ้งใต้คลิป เบิ่งคัสซี่งามแฮงครับ นี่เครื่องแห้งๆเลยบ่มีไอเลยครับบ่มีไอพอหน่อย เบิ่ง ผู้ใดสนใจนะครับยิงกลางมาได้ เดิมบางนางบวชนี่ ผมมีไอพ่อหน่อยครับโอ้ยรถ เดิมๆบางๆครับ ควันไม่ไหลไอไม่ดัน ผู้ใดสนใจไปใส่งานครับ ยิงกลางมาได้ โอ้เบิ่งได้สตาร์ทนี่ทั้งเดิมเลยว่ะได้ได้ชาร์จ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผู้ใดอยากได้รถ ร้อยสิบห้ารถบ้านแท้เด้อครับไว้ใส่งาน ยิงกลางมาได้เบิ้งหัว หัวเดิมๆ เบิ้งว่ะ อู้บ่มีไอเลย ยางยังดีๆอยู่ครับนี่ยางยังดีๆเด้อครับใส่ได้อีกโดน ได้สนใจกิ่งกลางมาไหนได้ครับตัวดี เบิ้งหัวแดงๆเลยครับหัวแดงๆหัวงอกๆสีเดิมๆบางๆครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผู้ใดสนใจอยากได้รถร้อยสิบห้า แท้ห้างครับ เครื่องดีเกียร์ดี เอกสารมอดเจ็ดเก้าด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ